เบื่อไหมอ่ะเพื่อนๆ เจอกันทุกวันเลย เราเจอกันแต่ละครั้งบ่อยครั้งที่เราจะเห็นกัน แบบเนี้ยเนาะคือก็อยู่บนรถตลอดไม่มีอะไรนะเพื่อนๆนะ วันนี้แค่เพียงอยากจะหาเพื่อนคุยร่วมทางแค่นั้นเองครับ ก็ดังที่เห็นแหละเพื่อนๆ วันนี้ปลายทางก็แม่สอด มันมี เพื่อนๆถามผมใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอ คือคอมเมนต์นี้ก็ถามไว้นานแล้วแหละเพื่อนๆ ช่วงที่ฝนมันชุกๆอ่ะถามผมว่าใส่ปุ๋ยรับท้องข้าวโดยใช้สูตร 20 8 20 ใส่ไปได้ประมาณ 9 วันแล้วข้าวมันไม่เขียวจำเป็นจะต้องเอาปุ๋ยไปกระตุ้นเพิ่มเติมหรือไม่ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมตอบณขณะนั้นเองเลยเนี่ยคงจะไม่รู้เรื่องแน่ครับเพื่อนๆ เพราะมันต้องอธิบายยาวนะ อารมณ์ของคนที่ถามคำถามนี้เนี่ย ผมนะ ส่วนตัวผมเองนะ ตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่มีพื้นฐานเรื่องปุ๋ยเลย แล้ว 10 ครั้ง 20 ครั้ง 10 คลิป 50 คลิป 100 คลิป ก็พูดแต่เรื่องปุ๋ย พูดเพื่อนๆแปลกใจไหมเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะ อย่าว่าผมน้ำท่วมทุ่งนะเพื่อนๆนะ ผมขอนอกเรื่องนิดเดียว แปลกใจไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆลองย้อนหลังกลับไปประมาณ 5 ปีถึง 7 ปี ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับนาข้าว เกี่ยวกับการทำเกษตรแล้วพูดถึงเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีนะ เพื่อนๆลองไปย้อนหลังดูสิ สิ่งที่ร้อยเรียงกันมาเป็นเรื่องราวมาจนถึงปัจจุบันนะเพื่อนๆแตกต่างแล้วก็หนีกันไปจากอดีตไหมไม่แตกต่างแล้วไม่หนีจากอดีตเลย แล้วเพื่อนๆแปลกใจไหมว่าทำไมทุกวันนี้ณปัจจุบันนี้เราก็ยังมีคำถามแบบนี้อยู่แปลกใจไหมผมตั้งสมมติฐานไว้2แง่หนึ่งคือกลุ่มคนเจเนอเรชันใหม่พลิกผันตัวเองจากอาชีพลูกจ้างประจำมนุษย์เงินเดือน ผันตัวเองมาทำเกษตรหนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงเข้ามาอยู่ชนบท อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนเจนเก่าๆแต่อยากมีมุมมองใหม่ๆอยากมีความรู้ใหม่ๆเพิ่ม skill เพิ่มทักษะตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมผมมองอย่างนี้นะไม่เป็นไรอย่างน้อยหนึ่งคำถามของเพื่อนๆนะมันก็เป็นการช่วยผมคิดคอนเทนต์ไปในตัวครับเพื่อนๆคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพราะว่าจะพูดยังไงดีอ่ะมันเพื่อนๆลองสังเกตดูสิอารมณ์ของคนที่คุยเรื่องเดิมๆอ่ะเพื่อนๆคิดว่าคนคุยน่าเบื่อไหมคนพูดอ่ะคนพูดเองยังเบื่อเพื่อนๆแล้วคิดดูสิว่าคนดูจะเบื่อขนาดไหนอ่ะจริงปะไอเราก็ ก็พูดอยู่ได้เนาะแต่เรื่องเดิมๆเนี่ยอย่าว่าแต่เพื่อนๆเลยตัวผมเองอ่ะคุยเรื่องเดิมๆอ่ะผมยังเบื่อเลยเพื่อนๆคุณไม่ต้องแปลกใจหรอกคุณไม่ใช่คนแรกที่มีความรู้สึกแบบนั้นแต่เราต้องมองโลกกว้างๆอ่ะเราอย่ามองโลกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเห็นแก่ตัวคือเราต้องเข้าใจด้วยว่าคนอ่ะมันมี วงจรชีวิตนะเก่าไปใหม่มามันจะหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยในการทำเกษตรอ่ะมันจะมีคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าสะสมปะปนกันอย่างเงี้ยมัน เราก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นนี้ได้เข้าใจบ้างบางทีเราจะไปบอกว่าก็คลิปกูทำไว้เยอะแยะแล้วมึงทำไมไม่ไปดูมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะใช่ไหมแต่บังเอิญไอคนที่เขาดูจริงๆเขามาเห็นแม่งพูดอยู่ได้แต่เรื่องเดิมๆเพื่อนๆคิดว่าผมลำบากใจไหมถามความรู้สึกเพื่อนๆนิดนึงอะเพื่อนๆคิดว่าผมลำบากใจไหมผมอยู่ในฐานะของคนกลางอะเพื่อนๆคิดว่าผมลำบากใจไหมผมจะบอกให้เพื่อนๆโคตรละเลยอึดอัดสุดๆทำอย่างนี้ก็เกินทำอย่างนั้นก็ไม่พอดี อย่าซีเรียสอะไรมากนะเพื่อนๆนะคลิปนี้ผมถือว่าผมเอาได้พูดได้คุยได้หาเพื่อนๆเป็น เพื่อนร่วมทางไปก็ผมก็แล้วกันเนาะก่อนที่จะไปถึงนู่นอ่ะปลายทางแม่สอดอ่ะนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆวงจรอ่ะแล้วคำถามพวกเนี้ยมันก็วนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เงี้ยเข้ามาสู่เนื้อเรื่องของความจริงนะความเข้าใจนะว่าสาย20 8 20เนี่ยคนสาย20 8 20ต้องการอะไรเพื่อนๆต้องการอะไร ต้องการผลต้องการต้นต้องการอะไรครับถ้าเพื่อนๆต้องการต้นถ้าเพื่อนๆต้องการต้นอย่าใส่สูตรนี้อย่าใส่สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการผลถ้าเพื่อนๆต้องการผลมันไม่เขียวก็ถูกแล้วนี่ครับมันก็ถูกวัตถุประสงค์ของปุ๋ยแล้วนี่ผิดตรงไหนอะครับไม่ได้ผิดนะเข้าใจอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้เนาะเข้าใจความหมายของตัว20 8 20แบบคนบ้าอย่างผมก็แล้วกันเพื่อนๆถ้าใน ลักษณะการใช้งานในช่วงแรกๆช่วงข้าวกำลังเจริญเติบโตเนาะปุ๋ยสูตรนี้ใส่แล้วต้องการอะไรปุ๋ยสูตรนี้ใส่เพื่อชดเชยความไม่สมบูรณ์ของสารอาหารที่ดินมันบกพร่องสูงแล้วมันเหมาะกับสภาพดินแบบไหนมันไม่ได้ถูกต้องที่สุดในสิ่งที่ผมพูดนะเพื่อนๆนะแต่มันพอจะนะมันพอจะทำเนาทำนองในการใช้ตอบโจทย์ชั่วขณะ ชั่วพักชั่วครู่ได้สภาพดินร่วนดินตะกอนดินทรายอ่ะเพื่อนๆแต่ฟังหูไว้หูนะแล้วฟังให้มันกระจ่างชัดก่อนนะเพื่อนๆนะอย่าฟังปุ๊บแล้วก็เอ้ยเขาบอก20 8 20มันดีนี่เดี๋ยว แม่มึงรอบหน้าเราเอา20 8 20มาใส่เลยมั้งผลแรกอะอย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะถ้าคุณยังฟังคลิปเราไม่จบนะฟังให้จบก่อนเพื่อนๆคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะก็ผมบอกแล้วว่าผมเอาคุณเป็นเพื่อนร่วมทางก็จะซับเพเหระแหละไอ้คลิปนี้อาจจะต้องตั้งสติในการฟังน้อยแหละถ้าจดจ่อจะเอาแต่เรื่องที่เราต้องการคงไม่ได้ครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้อธิบายให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าใส่20 8 20แล้วส่งข้าวมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยต้องถามกลับไปว่าช่วงเล็กเนี่ยคุณใส่เนี่ยคุณใส่กี่กิโลกรัมต่อไร่ มันมีตัวแปรหลายตัวนะผมยกตัวอย่างเช่น15กิโลกรัมต่อไร่15กิโลกรัมต่อไร่นี่คือถ้าเอาขี้ไก่นะขี้ไก่แกบขี้ไก่ในฟาร์มนะเพื่อนๆนะมาใส่ในนาเนี่ยเทียบเคียงกับ20 8 20 15กิโลกรัมต่อไร่ไม่ต่างกันเลยไม่มีความแตกต่างกันเลยคือจะเขียวนวลนวลเขียวตองตองเขียวอ่อนๆเขียวแบบถ้าอารมณ์คนสายเขียวนะอึดอัดใจไม่ถูกใจเลยแหละไม่ happy เลยแหละถ้า15กิโลกรัมต่อไร่นะถ้าเพิ่มล่ะถ้าเพิ่มเป็น20กิโลกรัมต่อไร่ถ้าเพิ่มเป็น20กิโลกรัมต่อไร่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็แต่ก็ยังอยู่ในทรงของสีตองๆนั่นแหละแต่ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงเขียวขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าเอาภาพของ ข้าวยูเรียมาเทียบนี่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆคนละทรงกันเลยนะคนละสไตล์กันเลยนะคนละสีสันเลยนะ อันนี้บอกเลยมันเป็นแบบนั้นปุ๋ยตัวเนี้ยและที่ร้ายไปกว่านั้นคืออะไรที่ร้ายไปกว่านั้นคือต้นข้าวอ่ะเขียวจริงนะเพื่อนๆนะแต่จะแต่ ไม่ยืดหรอกมันจะทรงมันจะแต่ตั้มเตี้ยเตี้ยมอต่อมอแค่แค่ทรงมันจะเป็นแบบนั้นถ้าใส่ตัวนี้ตั้งแต่แรกนะใส่ตั้งแต่ข้าวเล็กนะเพราะสัดส่วนของโพแทสเซียมอ่ะมันสูงมันไปดึงมันไปถ่วงดุลของไนโตรเจนมันเลยทำให้ไนโตรเจน มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันชะลอ เขาเรียกว่ามันถ่วง balance ของธาตุที่มันจำเป็นนะช่วงขณะนั้นอ่ะไม่สมดุลคือ ratio หนึ่งอ่ะเราก็เล่น ratio ตัวของไนโตรเจนกับโพแทสเซียมอ่ะมันเป็นหนึ่งอ่ะเพื่อนๆมันเท่ากันอ่ะมันไม่มีความเหลื่อมล้ำใช่ไหมล่ะมันก็ดุยดุย เหนื่อยเหนื่อย ทรงมันก็จะเป็นประมาณนั้นนี่คือภาพประจักษ์นะของการใช้ตัว 20 8 20ในช่วงแรกๆเนาะอ่ะเมื่อกี้เพื่อนๆฟัง keyword ที่ผมบอกแล้วนะว่า15กิโลกรัมทรงมันเป็นอย่างนี้20กิโลกรัมทรงมันเป็นอย่างนี้ที่นี่เข้ามาถึงช่วงที่ข้าวตั้งท้องกับออกรวงเราใส่ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องเลย พอใส่ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องปุ๊บช่วงนั้นขอถามเพื่อนๆนิดนึงนะที่ตามผมมาตั้งแต่ต้นนะเพื่อนๆคิดว่าช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยเป็นช่วงที่ข้าวดึงสารอาหารสูงไม่สูงสูงไหมสูงมากๆสูงสุดๆที่นี่แน่นอนแหละคุณใส่20 8 20ไปเนี่ยไอความเหลื่อมล้ำของการสังเคราะห์คลอโรฟิลเนี่ยมันคงไม่ได้หรอกเพื่อนๆเพราะอะไรก็คุณใส่20 8 20ไปสมมติที่ต่างผมคิดแค่ว่า15กิโลกรัมต่อไร่คุณแทบมองไม่เห็นเลยนะว่ามันจะเปลี่ยนทรงของใบข้าวเป็นสีเขียวนะแทบจะดูไม่ได้เลยครับแทบจะดูไม่ออกเลยเพราะอะไร เพราะยังไงก็ตามแต่มันก็ยังมีโพแทสเซียมถ่วงดุลอยู่ <laughs> ผมไม่รู้นะใครมัน จะอธิบายในคลิปแบบไหนที่ไหนอย่างไรนะเพื่อนๆนะแต่คืออันนี้บอกจากประสบการณ์ในการใช้ของตัวเองมาจริงๆนะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเราจะไม่เชื่อใครที่อธิบายให้เราฟัง จนกว่าเราจะทดลองทำด้วยตัวเองแล้วมันเห็นผลลัพธ์ผลสำลิดด้วยตัวเองอย่างแจ่มแจ้งนะเพื่อนๆแล้วส่วนตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้นจะด้วยแล้วผมเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียคือเสียเท่าไรผมไม่ว่าแต่ขอให้ได้ความรู้กลับมาต่อให้รอบนี้ใส่ปุ๋ยแบบนี้ไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ความรู้ผมจะเป็นคนอย่างนี้ไงผมจะไม่เป็นคนที่แบบเฮ้ยใส่อย่างนั้นมันเปลืองใส่อย่างนี้มันไม่ถูกใส่อย่างนี้มันไม่ควรเหมือนกับที่ผมโดนดราม่าเรื่องไทอะมีท็อกแซม2กิโลต่อ10ไร่ นั่นก็เหมือนกันก็มันก็มาจากประสบการณ์นี่แหละเพื่อนๆแล้วถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยมาพูดอย่างนี้ใครมันจะฟังไหมนะแล้วผมถามด้วยนะใครมันจะกล้าพูดอะถ้าไม่มีประสบการณ์จากตัวเองไม่เอาไม่ต้องเอาเรื่องอะไรไกลเลยเอาเรื่องคุมน้ำเลยเอาเรื่องใส่น้ำรอบแรกเนี่ยใส่น้ำมีต้นข้าวเนี่ยเพื่อนๆเอาจริงๆถ้าไม่มีประสบการณ์ทำนะใครจะกล้าทำแล้วถ้ามันไม่ก่อนที่มันจะมาเป็นประสบการณ์ที่มันต้องมาจากความอะไรกันมาจากความผิดพลาดมันมาทั้งความผิดพลาดแบบตั้งใจและมาทั้งความผิดพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยใช่ปะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะเพื่อนๆไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้20 8 20เนี่ยทำไมเราถึงอธิบายได้เป็นแบบเป็น แบบที่มันแบบออกจะฉีกไปจากตำราเดิมเลยตำราที่คุณเคยฟังมาจากนักวิชาการหลายๆคนที่มาอธิบายเลยถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมออกตัวก่อนนะผมไม่ได้โจมตีใครนะแล้วผมก็ยังไม่ได้บอกว่าใครดีหรือใครไม่ดีที่ออกมาพูดเรื่องราวต่างๆนะเพื่อนๆนะแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้คือไอ้โลกปัจจุบันนี่นะมันเชื่อถือได้ยากมากเพื่อนๆคือมันจะมีสักกี่คนเล่าที่ออกมาพูดเรื่องอะไรที่มันลึกๆโดยที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่อะมันจะมีสักกี่คนครับตอบผมได้ไหมแม้แต่ญาติพี่น้องคานตามกันมาเองอะเพื่อนๆคุณยังหาความจริงใจที่ถ่องแท้จาก ญาติพี่น้องตัวเองที่คานตามกันมาซื้อสายเลือดเดียวกันเองยังไม่ได้เลยอ่ะแล้วคุณจะไปฝากความหวังแบบโลกสวยกับคนพวกนี้ว่าเขาจะเอาความจริงมาพูดให้พวกคุณฟังโดยที่เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรกับตัวสินค้าใดๆที่เขาพูดถึงเลยเหรอไม่มีทางครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าการที่เขามาพูดอ่ะเขาจะพูดในทำนองไหนที่ให้มันดูแล้วไม่เป็นการยัดเยียดสิ่งนั้นจนเกินไปมันจะเป็นแบบนั้นอันนี้คือสไตล์ของนักวิชาการก็จะเป็นอารมณ์นั้นทีนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าเวลาคุณใส่ปุ๋ย28 20ช่วงข้าวตั้งท้องมันเกิดอะไรขึ้นผมเคยพูดไว้เสมอเลยเพื่อนๆว่าจำได้ไหมที่ใครบอกว่าระยะ 4.1 4.2 4.3 4.4 4.5 มันต้องเป็นปุ๋ยอย่างนั้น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 ไล่เรียงกันมาใช่ไหมไหน ผมถามนิดนึงสิเพื่อนๆนาใครเป็นดินเหนียวมั้งถามนิดนึงครับที่นา ของเพื่อนๆท่านไหนเป็นดินเหนียวบ้างครับถ้าที่นาของเพื่อนๆนะถ้าที่นาของเพื่อนๆเป็นดินเหนียวนะเพื่อนๆนะเป็นดินเหนียวนะผมย้ำว่าเป็นดินเหนียวนะปุ๋ยอะปุ๋ยที่จะใส่รับท้องนะเพื่อนๆนะอย่าไปซื้อโพแทสเซียม28 20มาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์อะไรหรอกแล้วผมก็พูดมาหลายรอบแล้วถ่ายรอบแรกคุณใส่16 88 18 88นี่นะคุณไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้วคือจริงๆผมอะอยากจะพูดนะอยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจนะแต่เวลาผมพูดอย่างเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวผมก็เจอดราม่าอีกคืออยากจะบอกอย่างนี้อยากจะบอกว่าทำไมไม่คิดถึงวิธีการที่จะเอาโพแทสเซียมที่มันมีอยู่กลับมาใช้มั่งอ่ะเพื่อนๆเราทำไมไม่คิดกันแบบนั้นมั่งอ่ะทำยังไงจะเอามันกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ยังไม่ต้องคิดเรื่องเอามันกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อนๆคิดก่อนว่าถ้ามันไม่มีโพแทสเซียมจริงๆเนี่ยแล้วถ้ามันขาดโพแทสเซียมจริงๆเนี่ยต้นข้าวคุณมันจะตั้งท้องได้ไหมต้นข้าวคุณมันจะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องได้ไหมไม่มีทางไม่มีทางเคยเจออาการข้าวครึ่งเม็ดไหมล่ะเคยไหมเคยเจออาการข้าวอวบน้ำไหมนั่นแหละ moment นั่นแหละคือขาดมันไม่พอ พูดอย่างนี้คุณเข้าใจไหมอ่ะพูดอย่างนี้เพื่อนๆเข้าใจไหมขัดไม่พอเนี่ยคืออะไรผลิตแป้งไม่ได้เหรอไม่ใช่มันทำหน้าที่ขับเคลื่อนซูโครสไปยังผลนั่นคือหน้าที่ของโพแทสเซียมมันเคลื่อนย้ายซูโครสไปยังผลเพราะซูโครสเดินทางด้วยตัวเองไม่ได้ในต้นพืช ต้องอาศัยโพแทสเซียมเคลื่อนที่ที่นี้ถ้าต้นข้าวมันเจริญเติบโตสมบูรณ์นั่นก็อนุมานได้ว่ามันไม่ขาดโพแทสเซียมโอเคปะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขาดก็ที่บอกเมื่อกี้ไงที่บอกเมื่อกี้สมดุลธาตุไม่ได้อะ balance ธาตุไม่ได้นักไนโตรเจนมันก็ไปทางใบนักโพแทสเซียมรวงก็สั้นเม็ดก็สั้นใบก็สั้นเข้าใจแล้วเนาะนักเค รวงสั้นใบสั้นเม็ดสั้นแต่เต็มทุกเม็ดนี่คือโพแทสเซียมแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมจากประสบการณ์ที่สัมผัสกับต้นข้าวมาพอสมควรนะเข้าใจได้เลยเพื่อนๆว่าช่วงท้ายข้าวขาดไนโตรเจนสูงแล้วไนโตรเจนที่มันพอดีและ match ก็ความต้องการและความจำเป็นของข้าวในช่วงกำลังตั้งท้องระยะ 4.1 4.2 4.3 4.4 นะเพื่อนๆนะระยะนี้นะถ้าคุณใช้ปุ๋ยพวกกลุ่ม 16 20 กลุ่ม 10 ไอ้กลุ่ม 21 00 กลุ่มสูตรเสมอนี่ก็แรงไปแล้วก็ต้นทุนสูงเอาเป็น 16 ก็แล้วกัน 16 ก็ซอฟลงมาหน่อยแต่ส่วนตัวผมเองนะผมจะใช้ปุ๋ย21ปุ๋ยแอมโมเนียเป็นหลักผมจะใช้แบบนั้นอ่ะเพื่อนๆลองอย่าเชื่อผมนะอย่าเชื่อผมนะแล้วอย่าโลภมากอย่าตะกุมตะกามนะเราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะคือคุณลองทดลองแปลงนึงอ่ะบิ้งนึงอ่ะทำวิธีของผมลองทำดูลองทำดูและอีกแปลงนึงคุณลองทำในวิธีของคุณโดยการใช้ปุ๋ยผสมเอาเลยเอาเป็นปุ๋ยสูตรผสมเลยอย่าง21บวก0060ก็ได้อ่ะคุณลองดู นะแล้วคุณหวาน21 006 21บวก0060ตั้งแต่ข้าวตั้งท้องเลยอ่ะคุณลองดูรับท้องไปเลยแล้วคุณลองเอาสูตรผมอ่ะหวานในช่วงที่ต้นข้าวตั้งท้อง21เหมือนกันตั้งท้องอ่ะลองหวานเหมือนกันนะ20โลต่อไร่ลองหวานเหมือนกันแล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ารวงข้าวมันจะออกมาพิษกันเลยลองไปสังเกตดูอย่าทำทั้งแปลงนะเพื่อนๆนะความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วอย่าจะว่าโทษผมไม่ได้นะคือผมเพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งอะของกระบอกเสียงที่อยากจะแชร์ว่าเนี่ยถ้าใส่แบบนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าใส่แบบนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นนะก็แค่นั้นเองนะไม่ใช่ว่า มาพูดแล้วมาจะมาอยากจะมาเปลี่ยนความคิดพวกคุณแล้วให้คุณหันไปใช้ยีเบสบวกโพแทสเซียมหรือยีเบสเพียวๆอย่างเดียวนะครับมัน ก็ดูอยู่ที่ดุลวินิจของพวกคุณด้วยที่ปัญหาคือเราไม่เข้าใจองค์ประกอบของดินที่เป็นพื้นฐานเดิมของเราอ่ะเพื่อนๆเราไปฟังคอนเทนต์แต่ละที่มาแล้วเราก็เอามาทำอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จนะผมบอกก่อนเลยมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกผมเป็นหนึ่งในนั้นมาแล้วครับเพื่อนๆผมเคยเป็นหนึ่งในนั้นมาแล้วตำราวิชาการเหรออ่านแล้วก็โอ้โหกลัวว่าใครจะก๊อปปี้เราพอเรารู้แล้วแต่พอสุดท้ายแล้วเป็นไงครับไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วที่ได้มาก็ไม่ตอบโจทย์นี่คือปัญหาย้อนกลับมาเนี่ยวกกลับมาไอ้ต้องที่ว่า20 8 20ทำไมข้าวไม่คุณเข้าใจแล้วเนาะว่ามันทำไมถึงไม่เขียวสมดุลธาตุของ K กับ N อ่ะมันเท่ากันมันดึงกันมันเลยทำให้มันไปได้อย่างเชื่องช้ามากพอมันไปได้อย่างเชื่องช้ามันก็เลยทำให้อะไรครับมันก็เลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วข้าวมันไม่เขียว ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ข้าวให้ผลผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความเขียวแต่เขาต้องการให้สมดุลธาตุมันเกิดเพื่ออะไรเพื่อเวลาที่ต้นข้าวมันดึงสารอาหารนักๆมันจะไม่โทรมในช่วงที่มันออกรวงช่วงที่มันกำลังเร่งแป้งอ่ะช่วงที่รวงข้าวจะเป็นน้ำนมอ่ะเนี่ยนะมันอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นแหละแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็เรียกร้องแต่ความเขียวอ่ะเพื่อนๆครับผมถามนิดนึงนะพอเวลามันเจินคุณแก้ได้ไหมถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปผมมาก่อนเลยเวลามันไหลลุดไปปุ๊บอ่ะคุณจะแก้ยังไงคุณก็ปล่อยเลยตามเลยใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงครับครึ่งเม็ดเต็มนาเลยแล้วเป็นไงครับแรงๆนะเพื่อนๆนะถ้าไนโตรเจนแรงๆน้ำแรงๆเกิดอะไรดอกกระถินครับเพียบเลยเม็ดดำเดี๋ยวตามมาจากอะไรครับตามมาจากพ่นสารไม่ถูกตามมาจากการใช้โดสของสารไม่ถูกเป็นไงครับเพื่อนๆง่ายไหมง่ายอย่างที่เราคิดไว้ไหมครับไม่ง่ายเลยจากที่ผมอธิบายมาตั้งยืดตั้งยาวเนี่ยมันสลับซับซ้อนไหมครับมันยุ่งยากไหมมันยุ่งยากมันน่าปวดหัวใช่ไหมครับก็ผมถึงบอกไง20 8 20ใส่แล้วอย่าเรียกร้องความเขียวในช่วงที่เขากำลังตั้งท้องออกรวงนะไม่ต้องไปเรียกร้องความเขียวครับจากเขาเลยเขาไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะปลูกมาแล้วให้มันเขียวไอ้ที่จะใส่แล้วให้ข้าวเขียวในช่วงที่ข้าวตั้งท้องอันนี้ต้องเข้าใจเลยนะว่ามันเป็นแบบนี้นะอย่าเข้าใจผิดนะไอ้ที่ใส่แล้วโอ้ยมันทำไมไม่เขียวนี่ผิดนะคุณสมบัติของปุ๋ยมันทำงานได้ตรงตามสเปคของปุ๋ยแล้วครับไม่ผิดแล้วคุณลองนึกย้อนสิครับว่าคุณใส่ไปเท่าไหร่15กิโลเงี้ย10กิโลเงี้ยมันจะไปหาความเขียวจากตรงไหนแล้วครับไนโตรเจนแค่ 20% แล้ว 20% หาร2จาก5จาก100อ่ะเหลือเท่าไหร่ครับ25ไอเหลือ10เหลือ10ใช่ไหมครับเหลือ10อ่ะแล้วเหลือ10ในหนึ่งกระสอบในมีไนโตรเจนแค่10กิโลแล้วเอามาหารอีกลองนึกดูสิครับว่ามันจะลดทอนไปขนาดไหนอ่ะหารอีกหารเท่าไหร่หารไปใน1กิโลว่ามันเหลือเท่าไหร่ถูกไหมคุณก็น่าจะมองออกแล้วว่า มันก็คงเป็นสาเหตุนี้ที่ข้าวมันไม่เขียวใช่ไหมครับคืออยากจะสรุปรวมตรงนี้สั้นๆไว้ตรงนี้ว่าอย่าหาความเขียวของปุ๋ยตัว20 8 20ในช่วงที่ข้าวท้องและออกรวงเด็ดขาดไม่ถูกแต่มันจะเป็นมุมกลับเลยถ้าคุณเอา21 00ย้ำนะ 21-0-0 มาหวาน15หรือ20กิโลกรัมต่อไร่ในช่วงข้าวตั้งท้องมันจะคนละเรื่องเลยมันจะคนละเรื่องเลยธาตุถ่วงดุลไม่มีมีแต่ไนโตรเจนตัวเดียวมันจะออกทรงเขียว เป็นแบบนั้นด้วยเป็นไงครับบางทีนะเพื่อนๆนะมันจะต้องลงมือทำอ่ะเราถึงจะเข้าใจถ้าเพื่อนๆฟังแต่คลิปฟังเฉยๆนะมันยังไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณเอาไปทำฟังแล้วคุณเอาไปทำอ่ะไอ้วันที่คุณเจอปัญหานั่นแหละแล้วคุณนึกย้อนกลับมาถึงคลิปผมนะคุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อไอ้ที่กูมึนมาตั้งนานเนี่ยที่แท้มันเป็นอย่างนี้เองเหรอถูกต้องครับมันเป็นอย่างนั้นผมถึงบอกไงครับเพื่อนๆว่าดูคลิปผมอ่ะ ใครที่เพิ่งเจอผมนะครั้งแรกเลยนะที่ดูคลิปผมนะหนึ่งเลยนะจะบอกว่าผมพูดมากสองนะจะบอกผมไม่เข้าประเด็นสามนะจะบอกว่าผมเยินเยอะเรื่องมากพูดกวนตีนมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพราะสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะมันไม่ใช่พื้นฐานความรู้ไงครับไอ้สิ่งที่คุณบอกว่ามันคือแก่นแท้มันคือสาระมันคือความรู้ของพวกคุณมันคืออะไรครับปุ๋ยสูตรอะไรใช้กี่กิโลต่อไร่หวานวันที่เท่าไหร่ยาตัวไหนยี่ห้ออะไรพ่นเวลาไหนใช้อัตราส่วนเท่าไหร่อันเนี้ยมันคือสาระมันคือแก่นแท้ของคนที่อย่าให้ผมใช้คำพูดแรงเลยเพื่อนๆแปลกใจไหมล่ะแปลกใจไหมว่าคุณไม่ใช่เป็นคนแรกอะที่ถามคำถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรใช้ฮอร์โมนอะไรเนี่ยคุณไม่ใช่คนแรกหรอกปู่ย่าตายายคุณก็ใช้คำถามนี้แล้วคุณลองมองย้อนกลับไปหาปู่ย่าตายายพวกคุณดิว่าเขาดีขึ้นกว่าที่คุณอยู่ด้วยเมื่อสมัยที่คุณยังทำเกษตรไม่เป็นไหมดีกว่าไหมบ้างก็พอถูๆไถๆบ้างมีพื้นฐานครอบครัวมาดีก็อาจจะพอมีพอกินไอ้ที่นักเลยก็คือนาตกไปอยู่ในมือของนายทุนหมดใช่ไหมเป็นแบบนั้นไหมยอมรับไหมงั้นมันคืออะไรครับมัน คือเรื่องจำแลงเรื่องจำลองเรื่องจอมปลอมที่พวกคุณถูกล้างสมองทำให้เชื่อและคอยตามและเข้าใจว่า priority ของสารเคมีมันสำคัญที่สุดกับการทำนาข้าวของคุณไงครับผิดครับมันต้องมาจากความรู้ก่อนความรู้มันจะเป็นตัวผลักดันและเป็นตัวเบรกพวกคุณได้ว่านาทีนี้ควรใช้หรือควรหยุดนาทีนี้ควรจะพิจารณาอะไรมันจะเป็นแบบนั้นน่ะคุณคุ้นชินกับการขอแล้วคุณคุ้นชินกับการได้รับแต่คุณไม่ได้คุ้นชินกับการเอาองค์ความรู้ที่แท้จริงมาใช้มันก็ทำให้พวกคุณถูกจูงง่ายๆถูกหลอกง่ายๆพวกคุณก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนที่เขาต้องการผลประโยชน์จากพวกคุณนะครับมันก็เป็นเรื่องเป็นปัญหาโลกแตกที่เจอกันมาจักกี่ทศวรรษแล้วมันก็จะเป็นมันก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆผมก็ไม่เห็นมันหนีออกไปจากเดิมไหนครับคนที่เอางี้นะบอกงี้เลยถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะเพื่อนๆนะผมอยากจะพูดอย่างนี้อีกไม่เกิน10 ปีข้างหน้าเนี่ยอีกไม่เกิน10 ปีข้างหน้าอาชีพเกษตรมันจะหายไปแบบเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากมันจะหายไปเพราะอะไรครับเพราะวังวนของอำนาจทุนนิยมมันมาครอบงำพอมันมาครอบงำอ่ะมันทำให้เราสู้กับภาวะเงินเฟ้อไม่ได้พอเราแข่งขันกับภาวะเงินเฟ้อไม่ได้มันจะทำให้เราอ่ะถูกกลุ่มนายทุนอ่ะที่เป็นเจ้าของวัตถุดิบเจ้าของแหล่ง ทรัพยากรต่างๆที่มันจำเป็นกับการทำเกษตรอ่ะควบรวมกิจการคุณหมดเลยนาไร่ก็จะเป็นของนายทุนพวกนี้หมดเลยแล้วไอ้นายทุนพวกนี้ก็จะแปรสภาพที่นาของคุณ เป็นอุตสาหกรรมบ้างเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่เป็น อะไรหลายๆอย่างเลยมันก็จะกลายเป็นแบบนั้นหมดเลยแล้วก็กลายเป็นโรงงานกลายเป็นอะไรไปแบบนั้นเลยแล้วพื้นที่ของการทำเกษตรก็จะค่อยๆลดน้อยลงลดน้อยลงเดี๋ยวคอยดูครับเพื่อนๆไม่เชื่อก็คอยดูไม่ทันหมดยุคผมหรอกมันมาถึงแน่ครับไอ้วันที่เราบอกว่าวิกฤตอาหารนะครับมาแน่เร็วด้วยจากที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่โหดร้ายแบบนี้นะผมเห็นแล้วครับลางร้ายของหายนะมันบอกแล้วว่าวิกฤตอาหารของโลกมันเกิดขึ้นแล้วนะมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่รุนแรงมากแต่มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับเพื่อนๆผมไม่อยากได้ยินคำว่าคนไทยอดอยากผมไม่อยากได้ยินคำนี้เลยก็ ผมก็เป็นได้แค่เพียงหนึ่งคนที่พอจะสร้างพื้นฐานพอจะเติมพื้นฐานความรู้และประสบการณ์ให้พวกคุณได้จากประสบการณ์ของเราถึงแม้มันจะทำได้ไม่เต็มร้อยแต่ผมว่ามันก็ยังดีกว่าที่ออกมาดีแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ออกแรงไม่ได้ลงมือไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้ทำอะไรเที่ยวได้สองคนนู้นสองคนนี้แล้วก็ได้คอมเมนต์ด่าเขาไปวันๆเอาแต่ความสะใจของตัวเองโชว์ว่าตัวเองมีพาวมันไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมโลกอ่ะเพื่อนๆผมก็ทำได้เท่าที่ผมทำได้ครับอะไรที่มันสุดที่ผมจะทำได้นี่ผมก็ คงต้องวาง